The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse.
สวัสดีค่ะปาภานะคะ ค่ะ คลิปที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็จะเป็นพวก ซิลิโคนยาง สมมุติว่าใครที่ไม่ได้ซื้อน้ำยาไปใช่ไหมแล้วอยากเห็นว่าพี่พาทำรูปนี้รูปนี้เป็นยังไงก็ request มาได้นะ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ น้ำยายังชุดเดิมๆแต่ส่วนผสมมาเปลี่ยนแปลง พาก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะอากาศบ้านเรานะคะ เพราะว่าตอนเอามาแรกๆอ่ะมันจะเป็น5:1 ถูกไหมพอมันมาได้สักพักเนี่ยมันกลายเป็น3:1 แล้ว ยังไงอ่ะสัดส่วนที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ3:1 แบบนี้นะ3:1 แน่นอนชัดเจน วันนี้พาจะเอามาทำบล็อกนี้ พาให้ดูไม่ได้เอาให้ดูอันนั้น นี่แบบนี้บล็อกแบบนี้เดี๋ยวแกะก่อนนะ
Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone.
ค่ะบล็อกก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีคิตตี้หน้าแล้วก็คิตตี้ตัวเนาะแล้วก็จะมีเมโลดี้เหรอใช่ไหม ของเพื่อนเขาอะค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นหมีก็คือเป็นบล็อกที่สูงค่ะสูงพอสมควรอันนี้มันจะเป็นเหมือนบล็อกพลาสติกไม่ใช่บล็อกซิลิโคนนะก็เดี๋ยวลองมาทำดูว่าทำได้ไหมก็วันนี้จะทำให้ดู4อย่างเลยก็คือสีทดลองทำถ้าใครจะถามว่าใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราลองทำให้ดูทุกอันเลยว่าการแตกตัวเขาเป็นยังไงเนาะ ก็จะมีสีชอล์กน้ำมัน สีชอล์กฝุ่นนะคะวันนี้แล้วก็สีผสมอาหารที่เป็นน้ำ เป็นผงไม่มีไงเป็นผงได้อยู่แล้วนะ แล้วก็สีอะคริลิก ลองดู3อันเลยว่าใครเป็นใครยังไงเมื่อไหร่เนาะเราก็จะดูว่าใครจะใช้สีอะไรกันบ้างก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมน้ำยาก่อนเลยค่ะ
Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse.
ค่ะวันนี้เราก็ไม่ใช้ถ้วยคัพเค้กเนาะยังไงก็แถมให้อยู่แล้ว1ชิ้นนะคะถ้ายังไงเราก็จะใช้ น้ำยาทั้งหมด4ค่ะเพราะว่าเราทำ4ตัวเนาะ4กระปุก4 <laughs> แก้วนะคะ กระปุกไม่ใช่นะคะพี่ปานี่บางครั้งมันติดกันอย่างนี้นะหนูก็ดึงออกนะบางทีมันอาจจะดึงยากนิดหน่อยมันต้องดึงประสานกัน โอเค4แก้วนะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้มัน3:1ถูกไหมคะแต่บล็อกเขาสูงภาว่าน่าจะเป็นยังไม่ได้ลองอ่ะ ทำเลยไหมหรือว่ายังไงทำเป็น6ต่อ2แล้วกันนี่ไงใจกล้าหน้าด้าน6ต่อ2ป่ะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเอา6ต่อ2ก่อนเอา6ต่อ2ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องหาสลิง AB ก่อนเนาะเราก็จะเอา A ก่อนค่ะเอา B ไว้ก่อนนะคะอย่างที่เรารู้โดนอากาศไม่ได้เดี๋ยวแข็งเราก็เอา B มาค่ะไม่ใช่เราก็เอา A มาค่ะ <laughs> พี่พาโอเคค่ะเอา A มานะคะดูดมานะ6ก็คือ6อย่างนี้เลย6เท่านี้ทุกแก้วเลยนะคะ6หมดเลย6 ไม่6แบบนี้นะคะโอเคปะ6โอเคมาดู
The farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho, the derry-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho, the derry-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho, the derry-o, the child takes the nurse.
โอเคเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะสลิงเนี่ยต้องใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะคะล้างน้ำไม่ได้ทุกอย่างล้างน้ำไม่ได้เลยนะห้ามโดนน้ำนะเดี๋ยวมันจะผันแปรตามความรู้สึก <laughs> นี่นะก็เช็ดเช็ดแล้วก็ดึงสลิงไว้แบบนี้นะคะแบบนี้แล้วก็เอาไว้ในกระดาษเช็ดชู่นะห้ามล้างน้ำนะลูกอันนี้เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวมันจะโอเคของเขาเองนี่เห็นไหมทำได้4ตัวก็จะเหลือน้ำยานิดหน่อยสำหรับ1ขวดนี้แล้วก็ยังเหลือเต็มอีกขวดนี้นะจริงๆพาจะกะไว้ประมาณ6ชิ้นถ้าชิ้นใหญ่อะนะคัพเค้กอะค่ะ6ถึง8ถึง10ชิ้นแล้วแต่ว่ามันเสียมากน้อยแค่ไหน แบบว่าบางทีเห็นไม่ชัดเนาะดูดไปไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคเรามาถึงตรงนี้เราก็จะใส่สีกันเลยเราก็หาคัตเตอร์มาอันนึงเราจะใส่สีน้ำมันอันนี้ให้ดูก่อน ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาสีอะไรสีน้ำมันนี้อันนั้นมีอะไรมั่งแล้วฟ้าเขียวใช่ปะฟ้าเขียวส้มละกันฟ้าเขียวส้มส้มส้มอ่ะนี่เห็นไหมรอยขูดไปแล้วเนี่ยดูซิว่ามันจะยังไงเพราะอันนี้มันถูกไงเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันเนี่ยมันไม่ลงไปแบบเนี้ยก็ลองดูว่ามันจะเป็นก้อนๆยังไงถูกไหมลองได้ของเขาลองกันได้ไม่เป็นไรขูดไม่ลงเลยค่ะไม่เป็นดังฝันโอเคเป็นก้อนลงมาละแคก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  ได้แล้วนะ1อัน ก็ต่อเลยค่ะ เอาสีอะไรต่อดี ต่อไปเป็นสีช็อกนี้นะ เอาสีชมพู เดี๋ยวหาก่อน สีชมพู ก็คือสีแดงนั่นเองถูกปะ สีแดงอ่อน เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สี อันนี้เขย่าหน่อย จะได้เขียวๆ 1หยด โอเค แล้วก็สี อะคริลิก หรือว่าสีน้ำมันสีอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร สีน้ำ นะ ได้เหมือนกัน อันนี้มันไม่หยด เราใช้อันนี้เลย นี่ป้ายแบบนี้ ใส่เข้าไป ฟึบ ทีนี้เราก็จะทำการคนของใครของมันนะ คนไปเรื่อยๆ
Hi ho, the dairy-o, the cheese stands alone. The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho, the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho, the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho, the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho, the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes
ค่ะ จากที่เห็นเนาะก็จะสังเกตได้ง่ายดายว่าสีผสมอาหารที่เป็นน้ำนะละลายเร็วกว่าค่ะ ส่วนอันนี้เขาก็จะแตกตัวค่ะ ก็จะไม่มีชิ้นงานด้วยนะ ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นชิ้นๆอยู่ดีค่ะ ใต้ล่างหรือว่ายังไงก็คือไม่ยอมแตก โอ้โอมีหลายอันนะเนี่ย ยังเป็นก้อนๆอยู่ข้างในค่ะ อันนี้มันเป็นสีช็อกไอ้นี่ใช่ปะมันไม่ยอมแตกตัวเห็นปะเป็นก้อนๆเลย แต่ถามว่ามันออกสีส้มไหมมันก็ออกสีส้มนะ มันก็พอแบบว่าพอทนอะพอทนด้วยนะ อันนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยก็ยังเป็นน้อยกว่าค่ะ น้อยกว่าตัวนี้นิดนึงเห็นปะ แต่มันก็ยังเป็นก้อนๆอยู่ดี ที่เป็นสีชัดๆนั่นติดที่ไม้ติมนะ ก็ไม่ออกมาสีไม่ออก ก็โอเคอะนะ ก็แทนกันได้นะคะ เราก็จะมาลองเทใส่บล็อกกันเลยดีกว่า ต้องเอาบล็อกมาใกล้ๆก่อนเพราะเดี๋ยวผสม B แล้วเดี๋ยวมันต้องเทเลยถูกปะ ค่ะเราก็จะเริ่มทำเราก็เอาสลิงมานะ จริงๆเขาใช้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ2ใช่ไหม4แก้วก็เป็น2 4 6 8 ทั้งหมด8งั้นพาจะดูดมาทีละ2เลยนี่ไหมเดี๋ยวจะหาว่ามองไม่เห็น2ดีกว่า ทีละ2ทีละบล็อกเลยดีกว่า ทีละบล็อกนะ แล้วก็ทำการดูดมาเลยค่ะ2 2แบบนี้แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะทำทีละอันเลยดีกว่าเดี๋ยวสับสนเนาะ เอาสีน้ำเงินก่อนนะคะสีน้ำเงินซึ่งมันไม่ค่อยจะน้ำเงินเท่าไหร่ พอใส่เข้าไปเนี่ยค่ะเอาอันนี้มาไว้กับกระดาษเช็ดชู่นะข้างๆนะสายมือคนค่ะจนร้อน ประมาณ30วินาทีนะคะ พาก็จะกะเอาจากความร้อนที่มือมากกว่าพาจะไม่ค่อยนับเท่าไหร่นะคะว่ามัน 1 2 3 4 5 6 7หรือยังอะไรอย่างนี้ ร้อนแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วกันค่ะแล้วก็จากที่มือเรามันก็จะฟูเห็นได้ชัดเลยว่ามันฟูนะคะ โอเคเทลงบล็อกเลย ไม่รู้จะเต็มบล็อกหรือเปล่านะอันนี้ยังไม่ได้ลองกระเถิบมาข้างหน้าหน่อย มันจะฟูมากน้อยแค่ไหนมาดูกัน โอ้โห แต่ฟูเร็วมากเลย ฟูเร็วกว่าทุกๆครั้ง โอเคเนี่ยมันเริ่มหนืดแล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วกับสิ่งที่มันเหลืออยู่ ฟูแล้วฟูแล้ว ฟูเลยนะเฮ้ย โอเคสีต่อไปเลย ก็อีก2เนาะ ฟูเลยอ่ะฟูเลยอ่ะ มันเหมือนข้าวหนมมากเลย2เราก็เสียดายน้ำยานะก็ขูดๆข้างๆบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ ก็ปิดฝาน้ำยาเลยนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะ ต่อไปสีเขียว ฉีดลงไป คนค่ะ อันนี้น่าจะยุ่ยนะเพราะว่ารู้อยู่แล้วมันจะยุ่ย สีเขียวนี่เอาใส่ตัวเลยดีกว่าทั้งตัวไหม อุ้ยฟูอ่ะอันนั้นนะฟูขึ้นมาแบบว่าสุดเลย เสียดายตัว
The dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the Mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog.
มาค่ะก็ครบ 45 นาทีแล้วเนาะเราก็จะเอาออกจากบล็อกกันค่ะแล้วก็แตะๆอย่างนี้นะมันก็จะไม่ค่อยติดมือค่ะลองแตะๆดูก่อนจะเอาออกจากบล็อกนะคะนี่ค่ะเต็มบล็อกแบบนี้เลยอุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยอยู่อย่างนี้น่ารักไม่แน่มันอาจจะขาดนะต้องมีอันใดอันนึงที่ขาดแน่ๆเราก็ค่อยๆค่ะ ลำเลียงซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ใช่บล็อกซิลิโคนเนาะ มันอาจจะทำให้ เอาออกยากนิดนึงอุ้ยน่ารักอ่ะ Oh my god น่ารักมากเลยยังเหนียวเหนียวอยู่นิดหน่อยนะเพราะมือบาผ่าเหนียวด้วยมั้งอ่ะเอาออกมาก่อนน่ารักอันนี้ขาดแน่เลย เพราะว่าพาเคยลองแล้วเขาขาดลองดูนะจะขาดไหมคือสีแล้วมันผสมน้ำนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อึฟขาดไหมขาดไหม จ๊ะเอ๋ไม่ขาดไม่ขาดด้วย มา อันต่อไป ซ้ายขวาหน้าหลัง ก็เหมือนแบบว่ายิ่งใส่ไปเหมือนบล็อกมันยิ่งสูงต่ำน้อยลง อุ้ยน่ารัก น่ารักเลิศอะใช่ อันนี้น่าคิตตี้นะ ก็คืออันนี้บล็อกเขาสูงอยู่นะพาคิดว่ามันเหมาะที่จะทำอย่างนี้มากกว่า น่ารักทุกอันเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองมาบีบกันดูอีกที ค่ะก็ลองมาบีบดูเนาะอันนี้ใช้สี อะคริลิกก็คือตัวนี้นี่นะ บีบเลย ก็ยัง ติดมือนิดหน่อย มันก็เลยเหมือนจะสโลว์นะ ก็ธรรมดานะ แต่มันก็นิ่มมากเลยอะ แบบฟินเวอร์อะนิ่มๆอะ ฟุบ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 นะ อันนี้จบไปแล้วหนึ่งอัน ก็ส่วนอันนี้ นี้เป็นสีผสมอาหาร ลองบีบนะ มันก็ดูยู่ๆอะ ทั้งสองอันเลยอะมันดูยู่แต่อันนี้ยู่เยอะกว่าอันเนี้ย เหมือนมันจะนิ่มๆอะเหมือนมันจะขาดได้ง่ายกว่าเนี่ยเห็นปะเนื้อเขาอะยู่ๆแบบเนี้ยมองไม่ชัดปะ
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
เนี่ย ยู่ๆยู่ๆ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำด้วยใช่ไหมคะ อันนี้จบไปแล้วต่อไปเป็นสี ออย สีนี้
The cheese stands alone.
ก็ไม่
The cheese stands alone.
ก็รู้สึกเหมือนมันเห็นปะพอมันเป็นจุดๆใช่ไหมมันก็จะเหมือนแบบมองไม่ค่อยเห็นอะ เนี่ยพอมันมาเทแล้วมันก็มองไม่ค่อยเห็นมันออกเป็นสีส้มแบบ มองไม่ชัดส้มอ่อนๆด้วยซ้ำก็โอเคอะค่ะว่าโอเคนะเนี่ย ก็ยังโอเคอยู่นะแต่มันจะคนยากไงเราอาจจะหงุดหงิดหน่อยเพราะว่ามันแตกยากอันนี้อันสุดท้ายนะ สีของเราก็คือเนื้อเนียนมากถ้าใช้สีนี้ แต่พาคิดว่ามันก็พอดีกันอะทุกอย่างคือถ้าสมมุติเราหาซื้อไม่ได้จริงๆอะมันก็แทนได้อะค่ะพาคิดว่านะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะอยากได้อะไรยังไงบอกมาเดี๋ยวเจ๊จัดให้ งั้นคลิปนี้ปาพาไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
The child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse.